ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ เรื่องการสร้างคำ ตามหลักเกณฑ์ของภาษาไทยนะครับซึ่งก็จะมี การสร้างคำมูลคำซ้ำคำซ้อนคำผสมนะครับ เรามาดูตัวชี้วัดนะครับ สร้างคำในภาษาไทย สาระสำคัญก็มี ความหมายของคำมูลนะครับคำมูลก็คือคำที่มีความหมายอยู่ในตัวเอง มีพยางค์เดียวหรือมีหลายพยางค์ ก็ได้นะครับแต่ จะแยกถ้าแยกพยางค์ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีความหมายนะครับกรณีที่มีหลายพยางค์ในคำ ต่อไปคำไทยแท้นะครับส่วนใหญ่ก็ มีมาแต่เดิมแล้ว แล้วก็มีความหมายที่สมบูรณ์นะครับมักเป็นคำพยางค์เดียวจึงเรียกว่าคำมูลนะครับเป็นคำพยางค์เดียวมีความหมายอยู่ในตัวนะครับ เช่นแขนขาใจกินสวยดำขาว มีสองพยางค์ก็เช่นมะม่วงสะดือตะวันพวกนี้นะครับเป็นคำคำเดียวนะครับแต่มีสอง คำมูลก็คือคำดั้งเดิมในภาษาไทยเป็นคำคำเดียว ไม่ได้ผสมกับคำอื่นเช่นนกกัดทุบจานพวกนี้ คือคำจะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราด้วยนะครับ มีหนึ่งพยางค์มีความหมายในตัว อาจจะเป็นคำที่มาจากภาษาอื่นก็ได้เช่นคำว่าโต๊ะคำว่าจิตคำว่าเก้าอี้นะครับ ก็เป็นคำที่มาจากภาษาอื่น ต่อไปคำผสมนะครับคำผสมก็เกิดจากคำมูลนะครับคำมูลสองคำนำมาผสมกันให้เกิดความหมายใหม่ให้เกิดความหมาย ที่คล้ายความหมายเดิมนะครับก็แล้วแต่บริบทในการ ใช้นะครับ เช่นตัวอย่างคำว่าพัดลมนะครับประกอบด้วยคำมูลสองคำก็คือคำว่าพัดกับคำว่าลมมีความหมายทั้งคู่นะครับทั้งสอง ต่อไปคำซ้ำนะครับ เป็นการสร้างคำโดยการนำคำที่มีเสียงและความหมายเหมือนกันมากล่าวซ้ำกัน เวลาเขียนเนี่ย จะไม่ต้องใช้ไม้ยมกแทนเช่นดำดำ เขียนเป็นดำดำนะครับจะใช้ไม้ยมก แทนดำดำ เวลาเขียนเนี่ย ต่อไปคำซ้อนนะครับคำซ้อนเป็นวิธีการสร้างคำมาใช้คล้ายกับคำผสมนะครับก็คือการนำคำมูลสองคำ มาเรียงต่อกัน คำหนึ่งเป็นคำต้นอีกคำหนึ่งเป็นคำท้าย ซึ่งจะมีความหมายจะเน้นความหมายอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็แล้วแต่บริบทของคำนะครับ โดยคำมูลนั้นอาจมีความหมายอย่างเดียวกันคล้ายกัน ต่อไปความหมายของคำซ้อน คำซ้อนที่เกิดขึ้นมีความหมายคงที่คล้ายกันและเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะครับ ดังเช่นตัวอย่างนะครับ ความหมาย เป็นคำซ้อนที่มีความหมายคงที่ คือคำซ้อนนั้นมีความไม่เกิดความหมายใหม่ขึ้นมานะครับ เช่นแก่ชรา แก่ชรานี่เป็นคำซ้อนนะครับ แก่ก็คือชรา ชราก็คือ ต่อไปนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ หลังที่จากที่เรียนมาแล้วคำมูลคำซ้อนคำซ้ำ คำผสมนะครับ ก็ให้เรียนลองทำแบบทดสอบดูนะครับ ทำในสมุดทำในกระดาษก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนดูข้อ 1 คำประพันธ์ต่อไปนี้ ใช้คำประเภทใดมากที่สุด มีแต่ความกระเสือก ต่อไปข้อ 2 คำ ที่ใดที่ ขีดเส้นใต้ ข้อใดต้องใช้เป็นคำซ้ำเสมอ ข้อใดเป็นคำซ้ำเสมอ ข้อใดที่ขีดเส้นใต้ ข้อใดที่เป็นคำซ้ำเสมอ ไม่ได้ขีดไว้นะครับ แต่ให้นักเรียนเลือกว่า ต่อไปข้อ 5 คำซ้ำในข้อใด ไม่มีความหมายเป็นพหูพจน์นะครับ พหูพจน์ เอกพจน์ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจพหูพจน์ เอกพจน์ ก็ให้ค้นคว้านะครับว่ามันว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะครับคำว่าเอกพจน์คำว่าพหูพจน์เนี่ย ให้นักเรียนหาคำซ้ำที่เป็นพหูพจน์นะครับ ต่อไปข้อ 8 ข้อใดมีคำประสมปนอยู่ คำประสมปนอยู่กขคง ตัดสิน พัดวีข่มเหงรู้จัก คอยทำอบรม งูเงี้ยวบากบั่นกลิ่นอาย ขาดเหลือบ่เกิดบ่เกิดเสือศาสตร์ ต่อไปข้อ 9 เพราะใดมีคำซ้อนที่สร้างจากคำไทยและคำเขมรทุกคำ จบการนำเสนอนะครับ ขอให้เรียนทุกคนโชคดี สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน